ตัวตรง คอตรง หน้าเชิดอกตั้ง เริ่มเดินเดินช้าๆก้าวสั้นๆใช้เวลาอยู่บนเวทีให้นานที่สุดเดินให้ช้าที่สุดถ่วงเวลาเข้าไว้ให้กรรมการเขามองเราให้นานนานคะแนนจะเป็นของเรา ขอเชิญเทพีผิวงามแห่งบางน้ำเชี่ยวนะ ออกมาเลย เห็นไหม ตก นางลำไย อุ้ยตาเถนเอ้ย เป็นยังไง
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สวยจริงๆอะคุณป้า
โอ้โหนี่มันนวลเนียน มีน้ำมีนวลขึ้นจริงๆนะคะ
โอ้ยนี่ส่งคำล่ำลือของดีจริงๆค่ะคุณป้าค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการเดินหน้าเวทีด้วยท่วงท่าของนางพญา
โอ้
ลำไย ตัวตรง คอตรง หน้าเชิดอกตั้ง เริ่มเดินเดินช้าๆก้าวสั้นๆใช้เวลาอยู่บนเวทีให้นานที่สุดเดินให้ช้าที่สุดถ่วงเวลาเข้าไว้ให้กรรมการเขามองเราให้นานนานคะแนนจะเป็นของเรา นี่แน่แน่อุ้ยแม่คุณเอ้ยเดินอย่างเงี้ยเหรอนี่ม้วนเสือกลับบ้านตกรอบแรกเลย
นี่มันงานประกวดนางงามนะไม่ใช่งานล้างป่าช้าเธอโดนกับผีดิบแบบนี้มีหวังนะกรรมการเอาคกทองปาเธอแน่
อืม นี่ฉันจะสาธิตให้เธอดู มานี่มาเริ่มต้นดูตั้งแต่แรกคุณระเบียบคะฝากนะคะ
ค่ะ อ๋อยินดีค่ะ
ดูเป็นตัวอย่างให้ดี
อู้สง่ามากค่ะสง่างามมากเลยหาอะไรเปรียบไม่ได้อุ้ยคนละขั้นคนละขั้นกันเลยคนลุกคนลุกโอ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบไปนี่แหละค่ะเทพีเก่า
เหรอคะ
ได้ที่หนึ่งทุกเวทีเลยไปทางไหนก็ได้เก็บเรียบเลยเห็นไหมนี่ถ้วยที่บ้านนี่เยอะไปหมด
จริงเหรอคะ
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้นั้นผิดพลาดทางเทคนิคมันค้าง
ขนลุกเลยค่ะคุณป้าเห็นแล้ว
ว่าไปว่าไป
ลำไยเธอเห็นหรือยังเมื่อกี้นี้
ค่ะ
นะอ่ะเธอต้องลองทำดูแล้วยิ้มให้เป็นระยะ หนึ่ง สอง สามไหนลองทำซิฉันจะดูมาแล้วก็ยิ้ม ยิ้มหุบ ยิ้มหุบ หยุดเลย แววตากับรอยยิ้มมันยังใช้ไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
มันมั่นใจเกินไปเธอต้องทำหน้าไม่มั่นใจทำหน้าใสซื่อบริสุทธิ์กรรมการเขาจะให้คะแนนเทคะแนนให้เธอคนทันทีเลย
โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก